พมมา จะโลกาธิปติสัมปติ กาจันจริอัน นิวลังอายาจทา สันติกสันตา ปาลาสังสสติกา เตเส ตุธัมมังอนุกรรม วิมังปาสัง กราบอาราธนานิมนต์พระเมเจ้าค่ะ
พระผู้มีพระภาคทรงตรวจดูภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีสงฆ์ ซึ่งนิ่งเงียบอยู่ทรงตรัสว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย เรายินดีปฏิปทานี้ เรามีใจยินดีปฏิปทานี้เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ จงปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ตนยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ตนยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรม ที่ตนยังไม่ทำให้แจ้งให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย อานาปานัสติที่ภิกษุภิกษุณีเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์มากอานาปานัสติที่ภิกษุภิกษุณีเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่ภิกษุภิกษุณีเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่ภิกษุภิกษุณีเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์
รู้ตรงๆต่อสิ่งที่ปรากฏสภาพธรรม เปิดไปทางนี้ สภาพธรรมจะปรากฏ ของเขาเอง และกระบวนการพิจารณาจะเกิดจากความรู้แจ้ง หมายถึงว่าภาษาคนไทยเรียกพิจารณา มันจะมีความหมายว่าให้คิด ให้วนคิด ก็มีดี มี มีจุดอ่อนจุดแข็ง ถ้าทำกิจการงานมันก็ ก็อันหนึ่ง ถ้าเราจะรู้แจ้งธรรมะต้องรู้ตื่นเบิกบาน ตัวรู้รู้สภาพธรรม แบบไหนไปทางตื่นคือรู้แจ้ง เราจะรู้แจ้งได้ก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน คำว่ารู้แจ้งหน้าตาเป็นไงก็ เหมือนยกตัวอย่างว่า เราเห็นอาหารเนี่ย เราจะมานั่งคิดว่ามันเค็มมันหวานก็ไม่ใช่ ก็ต้องมาแตะที่ กระบวนการธรรมชาติ พอแตะแล้วมันแจ้งที่ลิ้นเนี่ย มันรับรู้รสอยู่แล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอา ไปแตะที่หูไปแตะที่ลูกตาเนี่ยจะชิมอาหารมันจะตายตัวคือแตะที่ลิ้น ใช่ไหม เราถูกขังในภพมันเป็นอย่างเงี้ย นี่ แตะที่ลิ้นแล้วประจักษ์ออกมาว่าอะไรเป็นอะไร เขาเขาก็มีตัวของเขาอยู่ในนั้นนะไม่ใช่เราไปตั้งคิดใน ใจป่ะพอมันแตะปุ๊บมีคำตอบ ไหมไม่ได้มาได้ว่าเอ้ยเราต้องคิดพิจารณา ตายเลยวนแน่นอนถ้าคิดเอานี่มันจะอยู่ที่นั่นแหละผิวพื้นผิวจิตนะ แต่ว่าดีกว่าไม่มีมันจะต้องมาน้อมมาก่อนจากหยาบ งั้นเราไม่รู้หรอกเราถึงตรงไหนอ่ะก็ไปสังเกตเอาเอง ถ้ามันติดข้องความชอบใจ ใช่ไหมนักปฏิบัติอารมณ์ชอบใจปรากฏอันนั้นมันก็จะเลยไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าอยู่ในอารมณ์ชอบใจอยู่ไม่คิดสละหรอกมันไม่คิดพิจารณากับสิ่งนั้นหรอก แต่ยังรู้สึกชอบใจยินดีสิ่งนั้นก็ไม่คิด แต่ถ้าคนที่ปฏิบัติมาแล้ว ก็บอกให้ละอันนี้นี่หว่ามานั่งคิด อ้าว คิดโดยความเป็นปฏิกูลก็ยังชอบอยู่ดีเอ๊ยยังไงดีนะ ใช่ไหม มีป่ะมันก็ยังชอบอยู่ดีเพราะอะไรเพราะเขาไปยึดถืออารมณ์ไง โดยไม่เป็นประตูประจักษ์ มันต้องรู้สึกตัวตรงๆรู้ว่าอะไรมันลอยตัวขึ้นอะไรมันตั้งอยู่แล้วมันอาการอะไรดับไปมันจะต่อไปจิตจะรู้ว่าไม่เที่ยง ตัวจิตมันมีกระบวนการตัวรู้แจ้งมันมีกระบวนการบ่งบอกลักษณะต่างๆนะเหมือนบอกว่าชิมอาหาร แตะเข้าที่ลิ้นปุ๊บรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างนี้นะถ้าลิ้นมันมีศักยภาพอยู่เหมือนปกติที่ นะ นะ บางคนสร้างบุญมาดี ประสาทรับลิ้มรสเป็นเลิศนี่ก็มี นะมันทุกอย่างในนามรูปนี่มันมาจากกระบวนการของ การสั่งสมของ กุศล มากน้อยแล้วแต่แต่ละคน ที่สั่งสมมานะ อืม อยู่อยู่ในพระสูตรนะไม่ได้คุยเองพระเจ้าทรงตรัสว่าพระองค์ทรงสั่งสมบารมีมา จะมีประสาทรับรู้ ลิ้นรับรู้รสได้ อย่างพิเศษ ก็ว่าไปคืออาจจะชัดกว่าเขา คุยแตกย่อยไปเรื่อยปัญญาเนี่ยมันจะไม่จบง่ายนี่ เอออยากบอกว่ามันเป็นธาตุธรรมที่เราไม่มีสิทธิ์เลือก แต่เรามีสิทธิ์ขณะนี้ที่จะเจริญกุศล ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบ ต่อไปในการข้างหน้า ต้องเด็ดเดี่ยวมาทางนี้นะมันจะมัวเสเพลอยู่มันจะ ตายเข้าโลงเฉย เนี่ยการประกอบอะไรกุศลในแต่แต่ลำดับของธรรมเรารู้ตัวของเรา อยู่ๆเอาธรรมพระอรหันต์มาใช้เดี๋ยวนี้มัน ฆ่าตัวตายเฉยๆ เพราะว่าคิดนึกเอาธรรมของพระเจ้าคิดนึกเอาไม่ถึงไม่เข้าใจหรอก ต้องรู้ตรงๆขณะต่อขณะแล้วพอฟังธรรมอีกทีมันจะแจ้งขึ้นเรื่อยๆนะ จริงไหม อ่า มันจะแจ่มแจ้งฟังธรรมก็ยิ่งแจ้งแต่ถ้ายังตันอยู่ก็ก็คือยังไม่ไม่เข้าที่ก็ต้องฝึกใหม่ สรุปมันต้องรู้ตรงๆตัวรู้ตรงจะมีคำตอบอยู่แล้วซึ่งเป็นตัววินิจฉัยแห่งธรรมเป็นลำดับ ซึ่งมันก็เดินไปตามลำดับเราจะไปรู้ถ้าใช้ความคิดเอามันจะมันจะขังตัวเองอยู่ข้างนอกแล้วมันนึกว่ามันเดินเข้าข้างในแล้วเนี่ย อันนี้ลำบากเพราะฉะนั้นให้รู้ตรงๆรู้ชัดไปในกายทีนี้ในบรรดา อานาปาเนี่ยในพระสูตรเขาเขียนตัวเลขลงไปเนี่ยคืออรรถกถามาใส่ลงไป แต่ความจริงพระองค์ก็ทรงตรัสอย่างนี้นะ ทรงตรัสวิธี เจริญก็สติปัฏฐานธรรมดานี่แหละ ไปไปแยกเป็นข้อแล้วนึกว่าจะหยิบมาใช้ทีละข้อนี่ มันก็เลยนาน แต่ไว้ได้บอกว่า สำเร็จหรือไม่สำเร็จอันนั้นแล้วแต่นำรูปเขานำรูปใคร แต่โดยประจักษ์ตรงๆเนี่ยมันรู้ชัดไปเรื่อยๆเนี่ย รู้ กายในกายรู้ลมหายใจเข้าออกอ่ะ รู้กายสงบก็ระงับก็รู้ ขณะที่เราใส่ใจลมหายใจจะหยิบจะจับเราใส่ใจสำรวมข้างใน สำรวมก็ไม่ใช่บังคับไว้สำรวมคือรู้ชัดกายเคลื่อนไหวเนี่ย แล้วอะไรภาษาเข้ามาเขาเรียกว่า รู้รู้อ่า อะไรนะรายละเอียดไหนดูสิ งั้นลืมภาษาเขาเดี๋ยวจะพูดภาษาผิด คือไม่ได้ทำอะไรอ่ะนอกจากแค่รู้อ่ะ ไม่มีทำอะไรเพราะว่ามันรู้ตัวตัวประจักษ์จะเป็นตัวทำงานเอง แต่เราต้องมาทางนี้ถ้ามันจะรู้ถ้าจะคิดพิจารณามันต้องมาทางนี้มาทางความไม่เที่ยง มาเรียนรู้ว่าไอ้มันทุกข์ยังไงมันเป็นยังไงรู้ตรงๆกันไม่ขุดคุยกันนะเนี่ย กำหนดรู้กองลมทั้งปวง กายสังงับเราระงับกายสังขารนี้เขาก็แปลแบบนี้นะ ขณะหายใจเข้าคือทุกกระบวนการเนี่ยลมหายใจยังมีอยู่ทั้งหมดถูกไหม ให้รู้นะ ได้เวิร์กคำว่าข้อออกไปซะ พระพุทธเจ้าไม่มีเขียนข้อไว้นะ มันคือสภาพที่รู้กายในกายรวมเป็นสติปัฏฐานสี่นั่นเอง สำเนียกคือคอยมาทางนี้มันชอบไปเออคนนั้นว่าเราคนนี้ว่าเราใช่ไหมสมมุติสมมุติสมมุติดีทั่วไปเกิดก่อน แล้วก็สำเนียกเอ้าเราต้องอยู่อ่าเราอยู่ตรงนี้สำหรับคนที่กำลังค่อยๆฝึกนะ รู้สึกตัวลมหายใจชัดสำเนียกว่าเราจะตั้งไว้ที่นี่ไงสำเนียกน่ะเออแล้วนี่ไม่เกาะ ก็เดินมาเอ้า มันมันเลิกเรื่องคนอื่นละนี่มันเห็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ ก็เออเราจะไม่เกือกกลัวเข้าไปในอารมณ์ที่จรมา ตอนแรกมันยังเป็นคนคนนั้นว่าเราคนนี้ว่า เอาวะไม่เอาดีกว่ารู้ลมสำเนียก สำเนียกรู้ลม นะเรามาก็สำเนียกต่อไปอีกพอรู้ลมมาบ่อยเข้าบ่อยเข้ารู้รอบเขาเรียกรู้รอบเป็นลำดับมาเองเอ้ารู้รอบจากอารมณ์ที่มัน เป็นคนสัตว์อยู่เนี่ยแล้วก็อยากสละออกซึ่งความคับแค้นน่ะมันก็สละมาเรื่อยๆเราฝึกไปฝึกมา เดินอยู่นี่แหละ กายกายสังขารนี่มีสภาพระงับอยู่ในตัวของมันคือมันไม่ ไม่รุ่มร้อนด้วยความร้อนใจและความคับแค้นรุนแรงเหมือนแต่ก่อนนะความหมายนะ มันมีภาวะสงบระงับอยู่ในกายในกาย สภาพมันเป็นอย่างนั้น ขณะที่เดินขณะที่มองความนิ่งความนุ่มนวลความสุขุมมันปรากฏ อันเกิดจากการรู้ สภาพ อารมณ์ความเกิดดับหรืออะไรเงี้ยพูดนี่คือทำนองนี้ทั้งหมดนะพุทธศาสตร์ ไม่ใช่สุขุมแบบ แบบโจรแบบไม่ไม่ใช่นะมันคนละเรื่องอันนั้นนอกตัวมากคนละเรื่องนะไอ้นี่มันแบบมาจาก รู้รอบของธรรมะนะ ในอาการที่เกิด เนี่ยความสงบของมันพามาซึ่งอาการนี้ว่าอ่ะ อันนี้จรเข้ามาแล้วนะ ก็ว่ากายสังขารระงับคือมันมันมันชัดขึ้นเรื่อยๆว่างั้นเถอะภาษานะ จากเดิมเมื่อยเป็นกับเมื่อยงุนงิดงุนง่านกับเมื่อยน่ะ มันเปลี่ยนเป็นมันเปลี่ยนสภาพมามันก็รู้สึกได้อ้าวมันจากเดิมเคยเมื่อยก็หงุดหงิดงุนง่านกับอ้าวนี่ไม่ใช่แล้วนี่มันมีความสงบ มันไม่เข้าไปผูกกับอันนั้นอย่างนี้นะแต่เมื่อยมันก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละใช่ไหมมันไม่ได้เป็นลบมันได้นะเมื่อยนะ แต่ว่าจิตมันไม่ร้อนใจไม่คับแค้นกับสิ่งนั้น มันเลยมีสงบระงับของกายเกิดไม่ใช่มันนั่งนิ่งอยู่วันๆไม่ได้ทำอะไรแล้วตายพอดีมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าเป็นของลึกซึ้งเป็นของความเป็นจริงที่กำลังชิมกันตรงๆคือสังเกตกันตรงๆเลย นะแต่ไม่ได้ห้ามนะว่าใครจะนั่งซึ่งแล้วแต่วาระ มันต้องมีทั้งหมดไม่สุดโต่ง ไม่จ้องคนอื่นทุกสิ่งมันเป็นลำดับแห่งธรรมทั้งนั้น อย่าจ้องคนอื่นถ้าฟังธรรมแล้วต้องนับที่ตัวเองนะ มันก็จะไม่สับสนไม่ใช่ไปจ้องคนนั้นเอออย่างนี้หรือมาจ้องเอาตัวเองแล้วก็จะเป็นอันนี้ไม่เป็นอันนั้นอันแสดงว่ายังอยู่กับนิวรณ์อยู่ มันยังไม่สงบระงับนะ ฉันจะเป็นอย่างนี้เออฉันไม่ได้นั่งหรอกนะฉันจะจะมีช่วงอย่างนั้นอย่างไม่ต้องอย่าอย่าอย่าเข้าไปที่นั่นไอ้นั่น นี่นั่นก็ต้องรู้ใส่ใจรู้ชัดลมหายใจไปเรื่อยๆ พอใส่ใจไปเรื่อยๆภาวะนี้มันผ่านออกมาผ่านออกมานิวรณ์น้อยลงน้อยลงกายมันจะมีอาการคล้ายกับ คือเป็นสงบระงับเลยนะมันจะเด่นขึ้นเด่นขึ้นบนการพูดการนิ่งเนี่ยแต่มันจะไม่พูดเฝือเหมือนเดิมแล้วนะ มันจะไม่เยอะเหมือนเดิมแล้วมันเพราะมันไม่ใช่ลักษณะสมาธิแบบเข้าเป็นช่วงๆไม่ใช่ มันจะเป็น คลายจากราคะเนี่ย ราคะโทสะมันคลายมันรู้ว่ามันคลายออก เนี่ยมันมันไอ้มันก็เลยเกิดปิติสุข นี่ก็คือความหมายเนี่ย รู้ปิติสุข คำว่าท่านบอกสำเนียกว่าเรา กำหนดรู้ปิติสุขคือหมายถึงว่าสำเนียกว่าเฮ้ยปิติสุขปรากฏมีลักษณะเช่นใดที่เขาแสดง เหมือนอาหารน่ะคือทุกอย่างมันเป็นกฎของธรรมะไง อาหารส้มตำต้องตำแบบนี้ จะเรียกว่าส้มตำเนี่ยใช่ไหมต้องอย่างนี้รสชาติอย่างนี้ อ่าอีกอันนึงเรียกอะไรนะที่เป็นเส้นๆน่ะ เรียกอะไรเส้นๆขาวๆคล้ายส้มตำเลยไม่ใช่ส้มตำมีเส้นๆด้วยเยอะๆเส้นขาวๆเผ็ดๆหน่อย เออตำซั่ว <laughs> มันคนละเรื่องกันใช่ไหม เขามีสูตรของเขามันกฎเป็นสมมุติว่ายกว่าเป็นกฎนะสมมุติ จิตนี่ก็มีลักษณะเป็นกฎของเขานี่เราเห็นปิติสุขไม่ใช่ให้ไปนั่งปฏิเสธปิติ แล้วก็ไม่ใช่ให้เข้าไปร่วมเขาให้พิจารณา คำว่าพิจารณาคือรู้ตรงๆว่าสิ่งที่ปรากฏนั้นมีลักษณะเช่นใด มันกำลังปรากฏอยู่ก็เฝ้าสังเกต มันมันก็จะอยู่กับรู้ในนามรูปเห็นป่ะมันก็เลยฉลาดในธรรม ฉลาดในเรื่องจิตของตนนะรู้เปล่า วิธีเข้าวิธีออกก็จะรู้จักแหละทีนี้ เนี่ยพุทธเจ้าสอนอย่างอานาปานี่คือครบกระบวนการของสติปัฏฐานสี่ ไม่ใช่ไปสร้างมันขึ้นมาไม่ใช่สร้างอะไรให้รู้ตรงๆ เพราะว่ามันจะเป็นขั้นตอนของจิตแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยกำหนดรู้ ปิติสุขกำหนดรู้ไม่ได้บอกให้ไปทำปิติไม่ใช่ กำหนดรู้จักรู้จักปิติ ใส่ใจรู้ ใส่ใจรู้สุข เงี้ยมันใส่ใจอ๋อสุขมีปรากฏอยู่ ไม่ใช่เข้าไปเพ้อเข้าไปพันอย่างนั้นมันก็ไม่รู้นะมันจมใช่ไหมไปพันกับสุขก็คือจมแต่ไม่ได้บอกว่าผิดกับถูกนะ ปัดเลยไม่สนใจหายใจแต่ลม ก็ไม่แจ้งอะไร ฉันจะเอาแต่ลม มันก็ไม่แจ้งอะไร เพราะว่าไม่สนใจที่จะรู้เขา อะไรที่เป็นธรรมชาติจรมาให้รู้ก็ต้องรู้ ไม่ใช่หนี ก็ไม่ใช่เข้าไปฝังตัว ไม่ใช่ผักใสไม่ใช่แบบนั้น อ๋อผักใสรู้ว่าผักใส อารมณ์ใจนี่ จิตตสังขารเนี่ยรู้กำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้าเนี่ยอาการที่จิตตสังขารคือว่าไอ้ที่มันผลักซ้ายผลักขวาเนี่ย บางทีมันก็โผล่ขึ้นมาบางทีก็ไม่เป็นนะบางคนปฏิบัติมาสักพักมันจะไม่เป็นก็มี เป็นก็มี คือมันมันเป็นแค่รู้บางจังหวะมันจะเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นแล้วอ้าวมันดับไปมันแค่จะบทเรียนรู้เหมือนคน เหมือนอากาศว่างๆแล้วมองเห็นพลุมันโผล่ขึ้นแล้วก็ดับไป บางจังหวะมันก็จะเข้าไปทำอะไร มีก็คือรู้ว่ามันเป็นจิตสังขารชนิดหนึ่ง เป็นกระบวนการของงานของในขณะนั้นๆเฉยๆไม่มีอะไรเลย ถ้าไปต่ออย่างนั้นก็คือไม่รู้มันมีความไม่รู้ไง ไหลไปเข้าไปผูกพันแต่อันนี้คือคนที่เหมือนนายทวารยืนเฝ้าหน้าประตูเฉยๆ พระนครทั้งปวงปิดหมดกำแพงล้อมหมดมีรูไม่มีรูแม้แต่ตัวสัตว์เล็กน้อยเข้านะ มีมีทางเข้าออกทางเดียวเถอะ นะและเพราะฉะนั้นทุกชนิดที่เข้าออกไม่ว่าเล็กใหญ่เป็นคนสัตว์วัตถุเข้าออก ผู้เฝ้าประตูยืนรู้เฉยๆนี่คือความหมายนี่คือใส่ใจสำเนียกว่าจะอยู่ตรงนี้สำเนียกว่าจะศึกษาตัวนี้ รู้ศึกษาก็คือการมอง ถ้าไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อนมันก็ต้องมองมองดูว่าเขาทำอะไรใช่ไหม ไม่ได้ต้องไปบริหารอะไรรู้ก่อนอ๋อแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันก็อย่างนี้อย่างนี้เอ๊ะเนี่ยมันจะเฉลยออกมาเนี่ยบอกว่ารู้ตรงๆมันจะแสดง สำเนียกว่าเราตั้งจิตมั่นหายใจเข้าความรู้สึกนั้นจะแสดงตัวคือเราใส่ใจเนี่ย มันก็เป็นธาตุธรรมชนิดหนึ่งอ๋อความใส่ใจเนี่ยมันคือการตั้งจิตมั่นเนี่ย ภาวะที่ตั้งจิตมั่นไปทางไหนไปทางเนี้ยที่ ที่เนี่ยสำเนียกเนี่ยที่สำเนียกเนี่ย เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ใช่ไปบังคับอะไรขังอะไรนะไม่มีเลย รู้ตรงๆต่อสิ่งที่ปรากฏอ๋อนี่เราสำเนียกมาทางนี้ มันเกิดภาวะตั้งมั่นขึ้น ลักษณะมันจะเด่นขึ้น เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเราคือศึกษานามรูปอย่างเงี้ยตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆมันก็มันก็จะรู้จักสิ่งทั้งปวงตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งมันจะอย่างที่บอกมันโผล่ขึ้น เข้าไปตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันก็จะแสดงตัวเพราะว่า มันใสพอ มันสะอาดเพียงพอแหละ เดี๋ยวจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เขา จะว่าสะอาดก็ ก็ก็ คือเป็นสภาพธรรมแล้วกันเมื่อมันมันเดินผ่านป่านี้มามันก็มาเจอป่าลักษณะนี้แล้วก็เดินไปอีก งั้นเราก็เพียงแต่เรามองเห็นด้านนี้ คอยสังเกตด้านนี้ ด้านความไม่ทรงตัว ความดับสูญสลาย คอยเฝ้าสังเกต ความคลายออกความจางคลายความดับ ความสลัดออก ขณะนั้นยังรู้ตัวอยู่เลยหายใจเข้าหายใจออก เห็นไหมสูตรนี้บอกอยู่แล้วอ่ะสัมปชัญญะและสติเฉพาะหน้านี้ยังอยู่อยู่ เนี่ยหายไปไหนเลยนะ เออยู่วูบหายโอ้โห ว่างไปเลยไม่ทิ้งไม่มีไม่รู้อะไรทั้งนั้นเข้าไปอยู่ในว่างก็ไม่เป็นอีกชนิดหนึ่ง ตัวเรานะอย่าไปมองคนอื่นนะใครเขาพูดถึงอย่าไปวิจารณ์เขาเด็ดขาดนะอย่าขุดลากตัวเองเด็ดขาด ใครจะอะไรก็ช่างเราอยู่ตรงไหนเรารู้ตัวเองอย่าไปวิจารณ์ใคร ไม่ว่าใครทั้งสิ้นในโลกนี้ จำไว้ แล้วจะไม่ ไม่ถูกกรรมหน่วงเหนี่ยวไว้นะ จำไว้นี่นะเห็นความสลัดคืน เราพิจารณาเห็นความสลัดคืนขณะหายใจเข้าออกนี่กระบวนการนี่กำลังปรากฏอยู่ขณะนี้ทั้งนั้นนะ ทั้งหมดเนี่ยครบอยู่ในขณะนี้ ถ้าจิตแล้วแต่ลำดับของจิตนะ แต่สิ่งเป็นจริงคือทั้งหมดนี้กำลังปรากฏอยู่ นี่คือความจริง ไม่ต้องสร้างอะไรใหม่แต่รู้ตรงๆใส่ใจสำเนียกจิตตั้งมั่นขึ้นคือตั้งใจมั่นมาทางนี้ ตรงมาอีกมาแตะรู้ชัดรู้ชัดไปเรื่อยๆซึ่งลมหายใจ ตามวิธีการนี้ถึงพระอาจารย์ถึงพยายามเน้นว่าอย่าขังตัวเองไว้ที่ลมหายใจ แต่มันรู้รอบ คอยบอกว่ามันรู้อยู่ไม่ต้องไปผลักไสไม่ใช่กอดรัด ไม่ใช่ฉันต้องอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่อันนั้นมันสับสน มันอยู่ในนิวรณ์อยู่ตรงนั้นแหละเหนื่อย ว่าอ๋อมันมาแบบจะผลักรู้ว่าเป็น อาการอะไรก็รู้ชัดอาการนั้นๆเนี่ยถ้าพูดย่อๆคืออย่างเงี้ย มีกี่อาการอะไรก็รู้ชัดในอาการนั้นๆนั่น เธอไม่ติดข้องอะไรอะไรในกายและใจนี้ เอ๊ะอีกพระสูตรหนึ่งนะ <laughs> เอามาพูด เอามาจริงๆมันอยู่อย่างนี้นะถ้าเราถ้าเราไปแปลแบบเป็นขั้นปุ๊บความ ความบังคับจิตจะเกิดขึ้นทุกกระบวนการ จะให้มันเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ไปเอาให้มันมีธุระยุ่ง แล้วมันจะไปถึงธรรมละเอียดนี่ยังไงล่ะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะบางคนอาจจะได้ไม่ได้แต่ถ้าธรรมชาติรู้ ตรงๆอย่างเงี้ย เขาจะเฉลยมันจะมีกำลังตามลำดับเหมือนเด็กน้อยเพิ่งเกิดนะกำลังหัดเดินก็จะล้มบ้างลุกบ้างพอไปไปมาๆมันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นผู้ใหญ่มีกำลังใหญ่แล้วมันฝึกมาเรื่องเดียว มันฝึกกล้ามใหญ่มาโดยตรงอย่างเดียวมันก็เป็นกล้ามใหญ่อ่ะคือมันมีเหตุมีปัจจัยอย่างนี้เพราะฉะนั้นคำว่ากล้ามใหญ่คือปัญญามันใหญ่ ยิ่งเกิดขึ้นเป็นลำดับของธรรม เข้าใจไหมไม่ใช่เราสร้างขึ้นเองจะเมื่อไหร่เราต้องสะสมคือภาวะที่เราใส่ใจอย่างถูกต้องตั้งแต่ต้นมันจะมาเรื่อยๆเลยจนมันโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย รู้จักแล้วว่าอ๋อเขาพูดภาษานี้เรื่องนี้อันนี้เป็นอย่างนี้นามรูปอย่างนี้ เหมือนเราเล็กๆแล้วพ่อแม่พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วแต่นั่นมันทางโลกไงอารมณ์นั้นนี่อะไรก็ว่าไป ฉันชอบคุณไม่อย่างนั้นฉันคนนั้นดีไม่ดีนู่นนี่มั่วไปหมด อันนั้นคือฟังรู้เรื่องโตขึ้นใช่ไหม แต่นี่คือโตทางธรรมมันค่อยๆจากเด็กๆไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์พูดอะไรวะมั่ววะเอ้ยยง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 ว่ามาโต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 ดูเหมือนโดนตีอยู่เรื่อยๆ เล็กแล้วตีตีเออาก็จะตีเรา พระอาจารย์เอะก็จะตีเราสมมุตินะ ไปไปมาๆการโตขึ้นเติบโตขึ้นอ้าวอันนั้นเนี่ยทำให้เราหล่อล้อมเราให้เราเข้าช่องนี่วะ อ้าวพอโตขึ้นมันรู้ความแล้วไม่ใช่ถูกตีแล้วนะเออมันรู้ความแล้ว เราปล่อยไปเลยไปตีคนอื่นเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ จับมาตีหมดแล้ว มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นลำดับธรรม ถ้าเราใส่ใจรู้ชัดลมหายใจเข้าออกอย่างถูกวิธี นะ มันก็จะเป็นกระบวนการของสติปัฏฐานสี่อยู่ในธรรมชาติของมัน คือเราพิจารณามาด้านนี้ใส่ใจด้านนี้ มันจิตมันชอบจูงไปเรื่องคนสัตว์คนนั้นว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยอ่ะนี่แหละคือมันจึงต้องมีคำกำกับเราจะ กำหนดรู้ เราจะ พิจารณา กำหนดรู้มันเลยต้องมาทางนี้กำหนดไว้ว่ามาทางนี้ก่อน ไปไปมามามันก็เป็นคล่องแคล่ว กายใจมันก็ถูกเฉลยขึ้นเฉลยขึ้นอะไรกุศลอะไรอกุศลก็มันไม่ใช่คำพูดแล้วทีเนี้ย เป็นเนื้อธรรมอะ ตัวเองรู้แจ่มแจ้งของตัวเองภาวะทั้งปวงเนี่ยก็รู้เหตุปัจจัยของภาวะทั้งปวง แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นโลภะโทสะโมหะก็เลยรู้ในตัวเราก็ดีในตัวเขาก็ดี ในนามรูปนี้ก็ดีในนามรูปนั้นก็ดีเป็นธรรมดาอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยรู้จัก นี่เป็นธรรมดาก็รู้จักอะไรกุศลอะไรอกุศลมันมันไม่ใช่คำพูดแล้วทีนี้ มันละเอียดอ่อนไม่ใช่แบบทางโลกแหละรู้แล้วอ๋อมันแบบทางโลกมันคือ มันอยู่ด้วยความร้อนใจและความคับแค้น ถ้าไม่แจ่มแจ้งในธรรมเนี่ย ยังไงนิวรณ์ก็ลากไปทางโน้นทีทางนี้ทีแน่นอน ไม่มีทางอื่น ไม่มีทางอื่นเลยมันเป็นอย่างนั้นเป็นกฎต้องต้องรู้จัก สภาพธรรมตามเป็นจริงเท่านั้น แจ่มแจ้งถึงเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร นะเนี่ยเรื่องนี้ใส่ใจรู้สึกตัวบ่อยๆแล้วค่อยแจ้งแจ้งเข้ามาแล้วฟังธรรม ที่มันทำให้เราหันมาพิจารณาเรื่องนี้กำหนดรู้เป็นน่ะ ต้องหาคนที่เขาอธิบายให้มันให้เรากำหนดรู้อย่างถูกต้อง ให้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วไม่นานเพราะว่ากระบวนการทั้งหมดมีอยู่แล้วแต่ไปแปลผิดเท่านั้น เมื่อไปแปลแบบโลกโลกมีคน มีคนที่จะไปทำมันก็เลยเยอะ ลุงลัง ไอ้พุทธเจ้าบอกให้รู้ซื่อๆตรงๆก่อน รู้แค่ขณะต่อขณะแต่ต้องศึกษาด้านนี้ ไม่ใช่ด้านอื่น นักปฏิบัติเอามัวเอาถูกเอาผิดกับศีลของคนอื่น กับศีลตัวเองมันก็ลุงลังไงบอกให้รู้ชัดๆว่าอะไร คำคับแค้นมาในภาวะอะไร เนี่ยนี่มันหดกลับเข้ามาข้างในไม่มัวสิส่งจิตออกนอก แล้วก็สังเกตอย่างถูกต้องเลยนะ ฝึกมันถึงจะพ้นศีลพัตตปามาสไม่งั้นมันอยู่ในนั้น ยุ่งเหยิงอยู่อย่างนั้น นะ อืมมันก็ละภาวะ บรรดาอกุศล อุปกิเลสสิบหก มันจะเป็นขั้นตอนของเขาเพราะอุปกิเลสสิบหกนี่ เป็นตัวทำให้ศีลเราไม่ดี นะ เออมีหลายหมวดแล้วแต่หมวดจะพูดอะไรนิวรณ์ห้าอะไร อุปกิเลสสิบหกอะไรอีก อืมอย่างเงี้ยอืม พระเจ้าสอนเนี่ย อ้าวเอวังแล้วแปดโมงละ อ่าสาธุฝึกไปด้วยกันโอ้ยพระอาจารย์ก็ไม่ได้เลยเรื่องอะไรหรอกขี้คุยเฉยฝึกไปด้วยกันนะเพราะว่าฟังมาเยอะ อ่ะเอวัง